สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Nissan Navara เป็นโฉมเก่านะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ย นำรถไปใส่โป่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็น TE สามเจ็ด นะครับ แล้วด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ลูกค้าอยากได้ยางนิ่มๆ ใหญ่ๆ หน่อยนิดนึงนะครับ จัดให้ครับ โป่งสวยมากนะ ลูกค้าเพิ่งไปติดมา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสีเดียวกับรถเลยนะครับ หาไม่ยากครับ ลอง search ใน Google หรือไม่ก็ใน Shopee ก็มีขายนะครับ Facebook ก็มีนะครับ โป่งตัวนี้ ล้อจะเป็น TE สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ ยี่สิบ นะครับ และด้วยยาง SportX สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วค่อย ค่อยไปเจาะตัวล้ออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวล้อหน้าเนี่ยผมจะเอามือเสียบเข้าไป ความสูงของล้อ อันนี้คือเดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ อ่า ก็อยู่ประมาณ ห้า นิ้วมือ ห้า นิ้วมือคนนะครับ มือผมอ้วนด้วยนะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ลองดูแล้วครับ ใส่ยาง หกสิบ ได้สบายนะครับ ตัวเตี้ยไม่ติดด้วย อันนี้เป็น เป็น เป็นโป่งด้วยนะ ยิ่งไม่ติดยิ่งเหลือๆเลยนะครับ สบายๆนะครับ เลี้ยวได้เลย ส่วนข้างหลังนะครับ ก็ ประมาณหกนิ้วมือนะครับ ประมาณหกนิ้วมือ ข้างหลังก็ไม่ล้นนะโป่ง ถามว่าล้นไหมไอ้ล้นนะมันล้นอยู่แล้วเพราะยางมันอ้วนแต่ไอ้ตรงริมกาดตรงนี้เห็นริมริมตรงนี้ไหมครับ มันอยู่ข้างในขอบล้อ มันอยู่ข้างในขอบขอบขอบคิ้วนะ ซึ่งตำรวจไม่จับอยู่แล้วครับ ถ้าได้โป่งขนาดนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ทรงด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูทรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ มาต่อที่ตัวล้อนะครับ ล้อจะเป็น TE สามเจ็ด นะครับ ก้านตรงหยอดแดงนะครับ ตัวนี้เป็นงาน เค เอ วาย เอส นะครับ ล้อจะเป็นสี น้ำตาลยิงทราย ออกทองทองนิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบอโนไดซ์นะครับ ขอบอโนไดซ์เงานิดนึงนะครับ มีความเข้มกว่าตัวก้านนะครับ ตรงขอบตรงนี้มีระยะออกมาอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองผมว่าสองนิ้วนะ ไม่น่าจะใช่หนึ่งนิ้วครึ่ง สองนิ้วนะครับ และที่สำคัญ ล้อตัวนี้ตรงรุ่น Nissan Navara นะครับ บ่าเดิมใช้กับตัวบ่าล้อได้เลยนะครับ ไม่มีการสั่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหยอดแดงนะครับ มีปั๊มครบ เหมือนสเกลล้อทั่วไปเลยนะครับ รัดด้วยยาง SportX Neo Nitera นะครับ จะเป็น สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ลายยางจะเป็นลาย Sport Racing นะครับ สวยมากๆนะ ตัวนี้ใส่กับรถตัวเตี้ยได้สบายนะครับ ไม่ติดนะ สเปค สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับ สวยมาก โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวรถต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ขับตัว Nissan Navara ไม่ว่าจะโฉมไหนก็ตามนะครับ ล้อตัวนี้ใส่ได้ทุกตัวนะครับ ทุกโฉมนะครับ ล้อล้นนะครับ ถ้ามีโป่ง ถ้ามีโป่งไม่ล้น ถ้าไม่มีโป่งล้นนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่สนใจแนวนี้สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่ผมนครทรัพย์ยางยนต์เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปท้ายคลิปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เออ สำคัญล้อชุดนี้ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้า สองหมื่น บาทถ้วนนะครับ สวัสดีครับ
Perfect.